สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะเมื่อนี้เขาก็อยู่ที่ทงไห่ทงนา บ้านไผ่เมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง เมื่อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นจับปลาเนาะเพิ่นสูบปลาแล้วก็ เพิ่นจับปลาเก็บหอยกันบ่ฮู้ว่าอันนั้นหรือบ่แต่ข่อยบ่ได้ลงนำเพิ่นดอกเพราะว่า เฮา กลับจาก ไปทางนอกมาเฮาก็เลยแวะมาทางนี้เนาะแวะมาก็เลยเห็นเพิ่นกำลังสูบปลาจับปลาก็เลยสิพาพาเบิ่งนะแต่เป็นพี่น้องของเบาลาวแหละเนาะแต่บ่แม่นน้องเบาลาวได้ ข่อยก็เลยบ่ได้ลงนำซุเพิ่นเนาะ กันเก็บหอยเก็บหยังก็เก็บได้อยู่แต่ว่า เสื้อผ้าจัดมาเต็มขนาดนี้พี่น้องเอ้ย คือสิพาเบิ่งละล่าค่ะแหละ บ่ฮู้ว่ามีปลาลายส่ำใดแล้วก็สิมีพวกหอยพวกหยังลายส่ำใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันบรรยากาศดีดี คันแม่นน้องเขาเองเขาก็สิลุยเต็มที่ดอกพี่น้องเพราะว่าเสื้อผ้าก็เนาะ มาบ้านคนอื่นมันก็สิมีแต่ชุดเดียวนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปชมกันเลยพวกทุกคนกำลังสูบน้ำโอ้จักชั่วโมงเลยเนี่ยสามสี่ชั่วโมงจักสามโตเนาะพี่น้องแต่ก็ยังบ่บกอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าตอนนี้บกสำได้แล้วหรือว่าน้ำแห้งสำได้แล้วนะพี่น้อง สิมีปลาลายบ่น้องเป็นแนวใดไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง ตอนนี้น้ำเขาก็เริ่มบกแล้วเนาะพวกทุกคนจับปลากันใหญ่เลยพี่น้อง นะ ปลาขอปลายังหนาชิลายอยู่เนาะ แม่นเบิดเลยแถวนี้นะ อันนี้ต้องเปิดอันนะขึ้นเปิดพะแยงมันแม่นพะแยงเปิดผักปอด ปลากบกบกบพุดพุดพุด นี่สุพนกำลังเปิดหาปลาเนาะกบก็มีบักลายโตนะพี่น้องก็เห็นเต้นแถวป่านะ ปลานาเขาดอก
ยายลมมันก็ถึก
ลมเพียงหัวเข่าเลย นี่นี่มันสิเข่าอะนะบนละเนาะเข่าห้อยตีนเล็กน้อยบนละเนาะเพราะว่าย่ำไปย่ำมา มันมีปลาขอปลายังลายอยู่เนี่ยนี่ อันนี้ปลาขอบุดบีดบุดบีดอยู่ ที่นี่เห็นกบเต้นโต๊ะใหญ่นะฮะ อะไรผู้เจ้าคองก็เจ้าพูนผู้เจ้าคองก็เจ้า นั่นคือหญ้าข่อยเนาะ คุบกบคุบกบมันเห็นบ่
ว่าสิลงว่าสิลงอยากถอดส่งก็ไปนั่น
เห็นบ่ฮะ
บ่เห็นซ้ำ
มันยังบ่ได้ฮอดพี่นะเออเออแถวนั้นแหละ
โอ้ย โตเบลอเบล่าเลย เดี๋ยวนะ
อันนี้เนาะ กบโตบักไงเนาะ โหเข้าป่าแล้ว บ่ทัน เข้าป่าแล้ว มันหล่มแหง เบิ่งตี้หญ้าข่อยโหเพียงหัวเข่าแล้ว ต้องเปิดพักออกก่อนเนาะเปิดพักปอดออกก่อน อันนั้นเป็นเจ้าของนากับเจ้านะ มันหล่มแหงพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้หล่มอะไรรอได้เนี่ยมันเป็นหล่มละล่าได้ เพียงหัวเข่า ความหล่มบ่ก็จะลงไปหาเนี่ย ใส่เกิบคือเขาใครอยู่ได้ กบกระลายปลากระลายนั่นนี่นะ ลงไปลุยขี้ตมยังบ่ได้อย่างเงี้ย ลุยได้แต่สำนีแหละ ทางนั้นเป็นเจ้าของเจ้า เก็บแล้วก็ปลาก็ไปถอกไว้ให้เขาเนาะหัวนาก็เจ้า แต่หอยนี่คือสิเก็บเอาเอง อันนี้ก็เป็นวิธีหาอยู่หากินอีก แบบหนึ่งเนาะหัวน้ำนี่มันลายทำใส่จักตัวเดียวจุ่มมันก็ชิบเวิร์ดพี่น้องเลยทั้งสามตัวอยู่ฝั่งพุ่นสองฝั่งผมใหม่ ทางนี้ตัวหนึ่งเนาะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่กุ้งเนาะ กุ้งเต้นกุ้งพลอย มีแต่สลามมองได้ป้อคำลงบันนี้พอดี จนจิกเลยหัวเข่าขึ้นไป
กบ
ความลม
น่าสิมีนะตอนนั้น
มีให้กบนี่นะชิมีลายโตอยู่หัวมันหกปะนี่ มีแต่ฉลามงาไม้ เหยื่ออุ้ยน้ำไผ่ เชียวข่อยญาติ เบิ่งเลย เขาจับหอยเชอรี่เบิ่งเลยเบิ่งเลยหัวเข่าพี่น้อง กายหัวเข่าขึ้นไป กระโพดลมเขาเรียกกระดออะไรนี่ พักปอดก็พอพักปอด มึงเนี่ยก็จะลง คอยทำได้ลงแต่มันนี่บ่ได้ลุย ยืนเบิ่งแล้วได้ปลาคอใหญ่ในทงเห็นบ่โหโหเสือเหลืองโหพี่น้อง ปลาคอใหญ่ อีปูก็จับไหม เจอได้ปลาคอใหญ่ บ่าวลาวเพิ่น หาเปิดเอาได้อยู่ดอกหอยมันอยู่น้ำหญ้าผักปอด ลมขี้ต้มเกิดว่าทิ่มไว้บังเอิญเขาก็ได้ บ่ได้ลงจับน้องเขาแต่ก็ลมขี้ต้มเพราะว่าแถวนี้มันหล่ม ดินหล่มขนาด ตอนนี้ทุกคนก็ยังงมต่อเนื่องอยู่เนาะแต่ที่ได้ลายและบัตรจะนอนเพลยองสีถ่ายให้เบิ่งบัตรมันอยู่ในคุเบิ่งรวมกันได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้วางอันขาวๆค่ะให้ได้ปลาแล้ววะนะ <laughs> เห็นมันลอยแบบแบบอยู่ กบก็มีตัวใหญ่ๆนะ ข้างในก็จะก็ได้กบได้ปลากันสนั่นเลย ปลาก็มีงูก็มีปลาอะไรอยู่ทางใน หน้าก็เจ้าดินหล่มดีแดดแดดแดดขนาด แดดสุดยอด ภาพมันสิบงามนะพี่น้องมันแดดแห้ง
ลงไปในแม่มานั่ง
เปิดหา ปูเนาะมีปูมีหอยเชอรี่มีหอยขมมีกบมีปลาขอปลาดุก ปลาแข็งโอ้สารพัด เบิ่งท้องผ้าแจ่มใสขนาด เบิ่งท้องผ้านะแจ่มใสเลย เว้ย ทางสีขาวๆใหญ่ๆน้ำหยานะสิเต็มแล้วมั้งสิเข่งแล้วมั้งบ่จักหอยบ่จักไปทาง ปิงกัดข่อยแล้วบ่จักอันนี้ได้ของน้อย ข่อยบ่ได้ลงไปจับน้ำเพิ่นดอกเบิ่งแน่ผมมันล่มแฮง บ่ล่ายังว่าเพิ่นมีบ็อกเซอร์ หอยดอกจับเอาหอย เออมันตอนมันตอน
เออให้มันวิทย์แม่ทิมให้มันวิทย์ แม่นบ่ ขึ้นมันเบิดกระเฮิงแล้ว ป้าเลยแล้วนะมันจะดูดมาหอดชายเด้
งูบ่หรือปลานั่นรวยๆ มีแต่ขี้ตมบ่ล่ะ ลุยๆมื้อนี้ เขาดอกลุยข่อยบ่ได้ลุย
เป็นน้องน้อยๆเนาะนานบกแน่นี่
เราค่าขี้ต้มเลย เป็นส่วนเอาปลาซิวเนาะ ผัก ผักมันลาย ขี้ต้มมันล่มปลามันมีลายมันก็บ่เห็นดอกว่ามันลงพื้นเบิด ลงอยู่น้ำขี้ต้มเบิดพี่น้อง
พ่อละลายเลย
ว้าปลาคอใหญ่โอ้ สิเรื่องอะไรปลาคอใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่นะเห็นว่าพี่น้องกำน้ำมือไปนะพอลงไปใกล้ๆบ่ได้นะเพราะว่ามัน อันนั้น มันหล่มแหง จับปลาคอหน้าทิ่มจะทางเลย ในขู่เพิ่นก็มีทั้งปลา มีทั้งหอย มีทั้งกบ ผู้สาวสำน้อยหาปลา โอ้ปลาคอใหญ่ จับปลาคอใหญ่ ก็ยังบ่ได้ดอกมัน หกลาย อืมบ่ลาวเพิ่น มันจะจับปลาค้อใหญ่
นี่จับปลาค้อใหญ่
หมุนลงขี้ตมแล้วบ่จัก สิจับก็บ่จับ
ฮ่าเล็กอันนี้มึงหามึงเอาหากูไป โอ้ยปลาดุกละว่า
ปลาขอ
ร้อยนี่ขนาดเอามาก้นบักงามนี่ ตีแห้งเลยฮะ เดี๋ยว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 
ปลาดุกบ่เฮ้ย เด็กหัวมันลง
ปลาดุกจัดการมือเลยเอ้านี่ เฮ้ยนะคู่ฮะ อ๋อขวดนี่
มานะอย่าเพ่ง
ปลาดุกปักมือผลแล้วเด้พี่น้อง
แนมแนมแถวกันหาตรงเกี่ยอะไรเฮาบ่ใส่กูใส่ทางลูก ต้องบอกเก็บกุ้งข่อยหาข่อยแบบนั้นอยู่นั่นนี่ข่อยมาเบิ่งไว้ไง ใส่ออกนะ ใส่ใส่ออกก็ใส่ใส่ออก
อ่าโลเซนอ
นี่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 มียังไงนี่มองนี่นี่อะเด้เด้เห็นมั้
คือต้องฮือเนี่ย
เงินใจมัน อะก้อย
พี่มาพี่เด้อพี่พี่พี่
นี่ฮะใหญ่เลย
เออ เอาดิ
บาน
ไปไป
โอ้ยบักงาน
จับได้
นี่ฮะมันยังกัน
ยิงมาทางนี้หน่อยยิงมาทางนี้ ปลาค้อใหญ่โอ้ผู้ใหญ่ขนาดอืมใหญ่ขนาดเลย
ลุงกี้ลุงกี้นี่เห็นว่านี่
อืม จับกบใหญ่จับปลาขอใหญ่ ใหญ่อีหลีเนาะตัวนี้
แม่ไป
ตัวน่ะมันดงวิทย์ได้ค่ะกระถัง
นี่นี่ นี่นะนี่กล้องอะไร
ดังไฟ
ไปขับนุ่มนุ่มเข่านุ่มเข่า นี่ถึงหัวเข่า ถึงหัวเข่าพี่มึงเอาออกวะ อัดไป
ปิงจับ
แม่แล้วว่ามาเราเคยไปเซ็ต
งู ปลาขอใหญ่เนาะ
โอ้ยเขากับเขาเนาะ
มัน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 หอมดี
น้ำมันเบิดประจักปิดได้เนี่ย บอกว่าด้วยฮะ เออเป็นอะไรมันสิมันดีไปโลด ปิดได้เนี่ยพาน แม่นนะพานปิง แม่น
จนมันเอามืออีกเด้อ
โอ้ปลาดุกลี
ใหญ่ปะเฮ้ย เอาสวิงนี่มาต้อมเอา
ปวดนั่นหนึ่งแต่เศร้าแล้ว
จักแล้วบางคนก็เจ็บบางคนก็บ่เจ็บ
ขอบ ขอบบ่ได้เศร้าเลยเด้ฮะมันปวดเลยเศร้าเลย
พานหากินยาหน่อยเด้
โอ้เต็มที่เลือดจะออก
เออบอกพานอีกเลย
ปลาดุก
พอแล้ว
เป็นได้ปลาดุก
แล้วเห็นน้ำตลอด
เอ๊ะตัวนี้ก็ได้
ปลามี ปลาดุกบ่อน่ะก็ได้
คือว่าบ่เจ็บแน่
ไปหาเหยียบมันตู้หัวอันบอล
เห็ดนี่เจ็บเด้
ปลาเท่าไหร่มีแต่ปลาดุกนา
หยิบหัวมัน
บ่
เส้นหนูไปลงมาขึ้นอีกเลย ไม่ไปดังไป
โทษคือกัน
เฮ้ย
ปลาขอใหญ่ มันปลาขอใหญ่แล้วนะ <laughs> ปลาใหญ่ใช่เมื่อกี้ดิ มักปลาจะเสีย
ว้าย
ได้แล้วพี่น้องนี่ ไงธรรมดา
เมื่อกี้นี่กบใหญ่กับปลาบักใหญ่นะ
บ่ได้กินดอกปูกระต่ายออกไปเลย
งูอยู่กับลายเสียเว้ย
โอ้ยงูมันจะโตยังไงเมื่อกี้
ปลาหลายเลยเนาะ
อ๋อนี่พอเห็น
มืดป่าปลาต้อง
คะแนนน้ำบ่แบบว่า
สุดยอด ขี้ต้มบุลมนี่
โอ้ขี้ต้มมาลมอยู่
กองอยู่
มันหมุนเด้มันหมุนขี้ต้ม
เมื่อกี้เอา
กระโดดแทะ
อุ้ย
บอกอย่างแก่งแห้งก็หลดเต็มหัวกูเบิด
มาอย่างหมดเรา
ผ่านบ่
บักยังกระบากโลดห้องก็โลด ผัดนั่งอยู่เพิ่นบ่เก็บ เขาไปอยากลงขี้ต้มแล้วเขาย่านดำ
อืมจะไป เออ
ไม่ยังเลยน้ำเจ้าจับนะไม่ยัง
ฟ้าปลาเข่ง
ปลากับกระปูวะ
เออนั่นนั่นแหละ น่ะคือ
ขนาดเลย ปุ๊ ขุแต่ละทาง
แต่น้ำมันลงมันก็ขึ้นมาแล้วปลาคอ
ขุแต่ละทางได้ครึ่ง ปู้ผู้จับงูพี่น้อง จับงูขนาดได้จากโตเราได้งูค่ะ ได้ตัวเดียว
มีแต่ปลากระเดดประกวนห้องบ่
คำมันขี้ต้มบุลมนี่ปลาไหลเลย
ล้มล้ม
เห็นมันเต้นจุกจิกจุกจิกตอนน้ำบก
ยังยังแม่แต่หน้ามันบกมันลงต้มมาแล้วโอ้ยเต็มหัวมันแหละขี้ต้ม
ผู้
โอ้เจ็บไปเลย
ได้ทุกคนก็ได้ลายเนาะพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นไปไว้ไปเลย ปลาขอปลาดุก หอยปลาเค็งใหญ่ โอ้กบก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
น้ำมันแบบมันหนักเกินแต่พอแม่
ขี้ตมมันล่มเกิน
ต้มมันหลบมันเลิกกัน
เพียงหน้าแข้งขนาดคบเลยลงไปจับเขายังเปื้อนไปเลยนี่
แรงขับบอกนั่น
มีแต่ขี้ตมเบิดพี่น้องเอ้ย
ถ้าน้ำมันลาย
ตอนนี้บ่ลาวเพิ่น ก็เจอกบอีกแล้วเนาะพี่น้องป้ากบบางใหญ่นังยังมาเบิ่งดู นี่เลย กบพี่น้อง เป็นชิปแล้วมั้งของกระเจ้าได้ โอ้กบใหญ่
ได้เชื่อไอ้ก่อน
ได้เชย
แกงกิน แกงขักปัญญังได้
แกงแล้ว
พี่น้อง
กบเด ฮักขา
ปะปะ
อยู่ในขี้ต้มตั้งจะทั่วอยู่กับว่าเอาขึ้นมาเด แล้วขึ้นมา
ปลา
อยู่ไปเลยเลย
หมักหอยกระปูได้เข่งคุ แต่มันมีขี้ต้มเนาะทันได้ล่าง
ขู่เจ้านะเขาพี่ เออนี่เด็กขู่หน้าเห็นแล้ว ขึ้นหน้าคิดถึง
เก็บกระปูคืนเลยเด้อ
ว้าย ป้ามันเนี่ยพ่อไปคิด
เบิดแล้วมั้งบ่นี่มันลงขี้ต้มหมดเลย
ให้งัวล่างไปให้งัวลง
โอเคนะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็เก็บปลาเก็บหยังก็ใกล้สิเบิดเลยแต่ยังบ่เบิดดอกมันน่าสิลงขี้ตมเบิดเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วกดสั่นกระดิ่งเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาได้เพิ่นก็จับปลาต่อเนื่องแหละ
โอ้ยปลาขอนน้อย
สำหรับคลิปนี้แต่ละคนก็ได้หลายพอสมควรเนาะส่วนผู้
เข่งน้อยนี่ปลาเข่งน้อยป้ามันใหญ่ลูก
จับรวมกันหลายเลยแล้วก็เอาไปไว้เลย อันนี้ก็เหลือแต่มังหอยกับ
จะหน่อยน้ำมันก็นั่นแหละ
กบกับปลาในนิดในหน่อยเนาะโอเคไปเลยพี่น้อง บ๊ายบายสุขุสุขคนขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมเนาะ ไปแล้ว